ขอต้อนรับเข้าสู่การประกวดมิสแกง 2022 นะฮะ และมิสแกงท่านแรกจากกรุงเทพมหานคร
สุพัชยาสุขใบเย็น มิสแกง กรุงเทพมหานคร
รณกรจันทบุรี
บูลี่จันเลียอ่างทองค่ะ นุยซี่มิสแกงนครปฐม
มิสแกรนด์นครราชสีมาค่ะ ไม่เห็นที่อะไรเลยค่ะ คุณพิธีกรคะ
อะไรฮะ
สัมภาษณ์หนูก่อนได้ไหมคะ
ทำไมผมต้องสัมภาษณ์คุณก่อน
ทุเรียนเริ่มจะเน่าแล้วค่ะ เรียกบอกให้ครูดูสิคะ
สิงโตขู่คำราม
มงจะลงที่ใคร วันอาทิตย์นี้ 3 ทุ่ม 45 รอเชียร์ไปพร้อมกัน
มาใกล้ๆครับถ่ายรูปรวมใกล้ๆนครปฐมแล้วครับโอ้ยโอ้ยโอ้ยเหี้ยหนามึงอีดอก